Character Profile spoil ก็ขอนี้เราสู่ชวนทุกท่านกันเลยนะครับทุกคน ในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับการ spoil ตัวกันดั้ม Iron-Blooded Orphans เออก็อยู่ในกันดั้มภาคในบัตร Orphans กันอยู่นะ ยังไม่ได้ไปภาคไหนกัน เออ เพราะว่าในช่วงสงครามมันได้มีการพัฒนามือสู่หลากหลายประเภท เพื่อมาใช้ในการต่อสู้ให้ตัวเองชนะ เออ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นในช่วงที่มีการพัฒนาในช่วงสงคราม โดยหุ่นตัวนี้ก็จะเป็นทางของการละฮอนอีกที่ได้มีการพัฒนา ต้องบอกเข้าใจหน่อยว่าฮอนนี่มันมีเทคโนโลยีชั้นสูงไง เออ มันก็ไม่แปลกที่จะมีหุ่นเก่งๆเยอะแยะมากมาย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองคือสาย Valkyrie Frame ถ้าเกิดแปลตรงตัวไปในภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นพวกนางฟ้า และหุ่นที่จะพูดถึงในสาย Valkyrie Frame วี ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สอง แปด Grimgerde เออ ตัวนี้ก็เป็นหุ่นของตัว Valkyrie Frame ได้มีการปรากฏมาอยู่ในเนื้อเรื่อง แล้วจะมีการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง spoil ในซีรีส์ก็ตามนะ ได้มีการพัฒนาในช่วงสงครามเมื่อสามร้อยปีก่อน เป็นช่วงเดียวกันที่ได้มีการพัฒนาตัวกันดั้มเฟรมขึ้นมา เข้าใจหน่อยว่าหุ่นมันน้อย เพราะว่าในการจะใช้ในสร้างกันดั้มเฟรมอ่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันใช้ทรัพยากรที่แบบเยอะจำเป็นและโคตรเปลืองนะ แล้วมันใช้ไปถึง เจ็ดสิบสอง เครื่อง ได้มีการสร้างตัว type อื่นมาแบบน้อยกระจิ้มลิกอ่ะ หุ่นตัวนี้จะมีความคล่องตัวสูงเพราะเนื่องจากตัวที่ได้มีการสร้างขึ้นมามีน้ำหนักเบา แล้วก็โครงสร้างมันเรียบง่าย รวมทั้งในหุ่นตัวนี้จะไม่มีระบบยานเปียกเพราะหุ่นตัวนี้ถูกจัดมาใช้ให้เหมาะสำหรับนักบินทั่วไป ถ้าคนขับนั้นเป็นคนที่เก่งมีทักษะสูง ก็สามารถใช้หุ่นตัวนี้อย่างสบายคล่องแคล่ว แล้วก็สามารถตอบโต้กับตัวกันดั้มเฟรมได้อย่างง่ายดายเลย นอกจากนี้หุ่นตัวนี้ก็มีความสามารถในการเจาะเกราะได้ เออเจ๋งไหมล่ะ แม่งไม่ใช่หุ่นตัวกันดั้มเฟรมอะที่มีอาวุธเจาะเกราะ แต่ว่าในการเจาะเกราะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความเร็วในระดับสูงที่แบบว่าเร็วมาก อย่างที่บอกไปว่าหุ่นตัวเนี้ยมันมีความคล่องตัวสูงก็จริง แต่ในเรื่องพลังป้องกันพลังโจมตีนั้นจะอ่อนด้อยกว่าพวกกันดั้มเฟรมทำให้ในการเจาะเกราะก็ต้องบวกกับ speed เพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็ความแรงของในการโจมตีด้วย และหุ่นส่วนใหญ่ใน type Valkyrie Frame จะเป็นหุ่นตัวระยะประชิดนะ เป็นเน้นการโจมตีระยะประชิดซะส่วนใหญ่ นักบินระมัดระวังศูนย์ตัวถ่วง เพื่อใช้ในการโจมตีสร้างความเสียหายให้กับตัวเกราะลามิเนตได้ โดยการโจมตีของหุ่นตัวนี้จะเป็นการใช้ดาบสองมือ ดาบวาคิรีเบรสสีทองของ Grimgerde ถ้าจากโลหะผสมพิเศษมีความสามารถทนทานมาก จะติดอยู่ตรงที่แขนทั้งสองข้าง โดยลักษณะดาบนี้ก็จะมีความเหมือนกับของตัวกันดั้มเฟรมที่เป็นตัวแรกกันเลย และเมื่อไม่ได้ใช้ดาบมันจะถูกพับเก็บอยู่ตรงแขนทั้งสองข้างนั่นแหละเออเพราะนั้นทั้งสองข้างของมันอ่ะมันจะเป็นที่เอาไว้ใช้ดาบแล้วก็ที่เก็บดาบ และนอกจากนั้นแขนทั้งสองข้างยังสามารถใช้เป็นโล่ได้นะ เน้นป้องกันและรุกไปในตัว สามารถใช้เซ็นเซอร์กำลังสูงเพื่อใช้เก็บข้อมูลคล้ายกับเกรส และตัวนี้ก็ได้มีการกดตัวในบทบาทต่างๆ ดังนี้เลย ในบทบาทแรกก็จะเป็นในบทบาทที่ได้มีการช่วยเหลือเทกดานในการคุ้มครองคุณโคเดเลียไปยังบนโลก ในเหตุการณ์ที่สองคิเมอริสที่ปะทะกับบาบาทอสอ่าโดยสองตัวก็ถูกจัดเป็นแกนดั้มเฟรมเหมือนกัน แล้วไอตัวแกนดั้มนี้ก็ได้มีการเข้ามาแทรกแซงเพื่อปล่อยให้บาบาทอสหนีไปทำภารกิจและได้มีการเปลี่ยนต่อสู้กลายเป็นศึกของคิเมอรอสปะทะกับ Grimgerde หลังจากจบการต่อสู้นี้แล้วไอหุ่นตัวนี้ก็ได้มีการหายไป โอเคเราก็พูดถึงคนขับกันเลยคนขับนั้นเป็นแม็กยูริสฟอริสก็เป็นหนึ่งในตระกูลของเซเว่นสตาร์ในตอนที่เขาเป็นเด็กน่าจะได้มีการเกิดการสูญเสียพ่อแม่ไปในช่วงสงคราม ทางตระกูลฟอริสก็ได้รับเลี้ยงเด็กผู้ชายคนนี้ก็คือแม็กยูริสเนี่ยแหละให้เป็นลูกบุญธรรม ส่วนคนที่รับเลี้ยงแม็กยูริสก็จะเป็นอิสนาริโอฟอริสเป็นผู้นำตระกูลฟอริสและในตอนที่ไปช่วยเหลือกันดั้มบาบาทอสในช่วงที่อยู่ในอวกาศ ก็ได้มีการปลอมตัวเป็นชายสวมหน้ากาก ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักบินแล้วก็ตัวกันดั้ม Valkyrie Frame การออกแบบของ Valkyrie Frame จะถูกออกแบบมาให้ดูเพรียวบาง แล้วก็มีความคล่องตัวสูง รวมทั้งออกแบบมาเพื่อให้ช่วยเหลือ support ในการทำงานกับกันดั้มเฟรม เจ้าแม็กกริสถึงได้ไปพบกับหุ่นตัวนี้ได้ก็อย่างที่บอกไปว่าไอเนี่ยมันอยากเปลี่ยนการาฮอน แล้วตัวนี้แม็กกริสเองก็ได้บังเอิญไปเจอเข้า และเขาก็ได้กลายเป็นนักบินของเครื่องนี้ไปนั่นเอง เออและในตอนนั้นก็คือไม่มีใครรู้นะว่าแม็กกริสเนี่ยเป็นคนค้นพบมีแต่เจ้าตุ้ยแม่งรู้ไงคือถ้าคนอื่นรู้อ่ะไอเจ้าแม็กกริสเนี่ยอาจจะไม่ได้ขับหุ่นเครื่องนี้นะอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะคนอื่นอาจจะโดนขับไปแทน ข้อมูลของหุ่นตัวนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้หากผมพูดผิดพลาดหรือตกหล่นหรือพูดข้อมูลไม่ครบหรืออะไรไม่ถูก ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กัน ใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรหรือคอมเมนต์อยากให้ทำคลิปนู้นคลิปนี้ หรือมีไอเดียแจ่มในการนำเสนอทำคลิปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลย หรือใครแบบเฮ้ยพี่ พี่ลืมพูดตรงนี้ตรงนี้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้เช่นเดียวกัน ใน part หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่ต่อการพัฒนาสายกันดั้ม Valkyrie Frame กันต่อไป